โรงพยาบาล ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร เป็นโรงพยาบาลที่สถาบันบำราศนราดูรกรมควบคุมโรคจัดตั้งขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อดูแลผู้ติดเชื้อผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ตลาดกลางกุ้งชุมชนศรีเมือง ซึ่งมีอัตราผู้ติดเชื้อประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประชากร สี่พัน คน ส่วนใหญ่คนกลุ่มนี้ไม่มีอาการ เรามีการตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อ ให้การดูแลรักษาทั้งโรคพวกเจ็บป่วยทั่วไปหรือโรคเจ็บป่วยฉุกเฉิน เนื่องจากทางจังหวัดสมุทรสาครประกาศปิดพื้นที่ห้ามคนเข้าออก และมีการจัดปัจจัยสี่เช่นอาหารเครื่องดื่ม ทางสถาบันบำราศนราดูรกรมควบคุมโรคจึงได้จัดตั้งโรงพยาบาลตลาดกลางกุ้งเพื่อให้การดูแลเรื่อง การเจ็บป่วย ซึ่งสามารถมารับบริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่ผ่านมามีคนมารับบริการแบบผู้ป่วยนอกประมาณวันละ หนึ่งร้อย คน ส่วนใหญ่จะเป็นอาการเล็กน้อย ซึ่งไม่เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า จากนั้น คนที่ติดเชื้อแล้ว ถ้าผ่านไป แปด วันไม่มีอาการ ในทางการแพทย์ถือว่าเขาพ้นระยะแพร่เชื้อแล้ว เราก็จะมีการตรวจคัดกรองและให้ใบรับรองว่าเขาปลอดเชื้อแล้ว สามารถไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ ส่วนคนที่ยังไม่ติดเชื้อ เราก็จะมีการตรวจคัดกรอง แยกผู้ที่ยังไม่ติดเชื้อออกมา เพื่อป้องกันไม่ให้เขาติดเชื้อ และก็มีการตรวจคัดกรองผู้ที่ติดเชื้อที่อยู่ระยะแพร่เชื้อ ถ้าเราแบ่งคนกลุ่มนี้ได้ให้เขาแยกจากกัน เป็นเวลา เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ก็จะทำให้สถานที่นี้ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ครับ
Audio preview.